สวัสดีครับพบกับพี่โตแล้วนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาเปิดกล่อง เลื่อยตัดไม้ยี่ห้อ NIPPON เป็นรุ่น 5,200 นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น 5,200 นะนี่ครับ 5,200 ตัวนี้พี่โตสั่งซื้อมาจากแอป Shopee นะครับผมราคาที่ขายอยู่ที่หน้าร้านนะครับผมเขาขายอยู่ที่ 1,496 บาทนะครับผมแต่ว่าตอนที่พี่โตซื้อเนี่ยพี่โตซื้อ ช่วงที่เขาลดราคาแล้วก็เก็บโค้ดส่วนลดจากแอป Shopee นะครับผมก็ได้มาในราคา 1,213 บาทนะครับผม สั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทางนะครับผมสั่งซื้อแบบเก็บเงินปลายทาง เวลาที่ขนส่งเข้ามาส่งให้ที่หน้าบ้านเนี่ยเราก็จ่ายไปแค่ 1,213 บาทจากราคาเต็ม 1,496 บาทนะครับผมเรามาแกะกล่องดูกันว่าสินค้า น่าใช้ไหมนะครับผม จากที่เราเปิดกล่องมานะครับผมสิ่งแรกที่เราจะเจอก็คือ ใบรับรองนะฮะต่อไปก็จะเป็น ถังผสมน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมี ฝาครอบบาร์นะครับผมเป็นตัวครอบบาร์แล้วอันนี้ก็เป็นบาร์นะฮะเป็นบาร์ สกรีนยี่ห้อ NIPPON ไว้ด้วยนะครับผม บาร์ที่เขาแถมมานะครับผมเป็นบาร์ที่มีขนาดความยาว 11.5 นะครับผมใช้กับโซ่ ที่มีข้อต่อทั้งหมด 43 ข้อต่อนะครับผมเป็นบาร์หัวจักรนะครับ บาร์แบบนี้ก็ใช้ดีนะครับผมพี่โตเองก็ ชอบใช้บาร์แบบนี้นะฮะ มันตัดได้ลื่นดีนะครับผม ของแถมชิ้นต่อไปก็จะมี ถุงเครื่องมือนะครับผมถุงเครื่องมือก็ให้มาครบเลยนะครับผมทั้ง ไขควงปรับจูนคาบูนะครับผมแล้วก็ บล็อกถอดหัวเทียน มีหกเหลี่ยมให้ด้วยนะฮะ ก็ครบเลยนะครับผมแล้วก็มีตะไบแถมมาด้วยแต่ว่าตะไบนี้ก็ใช้ไม่ค่อยได้หรอกครับผม ของแถมชิ้นต่อไปก็จะเป็นโซ่นะครับผมโซ่เนี่ยเขาให้มาเป็นโซ่สีทองเลยนะครับผม โซ่สีทองสวยงามเลยนะฮะมีสติกเกอร์ ที่เป็นแสงแบบนี้ให้ด้วยนะครับผม น่าใช้มากเลยนะ ตรงที่เป็นแสงตรงนี้นะครับผมเขาจะเขียนว่า 3/8 LP 43 DL ความหมายก็คือเป็นโซ่ขนาดเล็กแล้วก็ไอ้43 DL ก็คือ มันจะมีข้อต่ออยู่ทั้งหมด 43 ส่วนนะครับผม นี่คือถ้าเรานับแบบ1 2 3อะไรเงี้ยมันก็จะรวมๆแล้วก็จะได้ครับ43 ส่วนนะครับผมสำหรับโซ่เส้นนี้นะสีทองน่าใช้เลยนะครับผมสวยเลยนะฮะ ต่อไป ก็จะเป็น ฝาครอบบาร์ ก็ถือว่าพลาสติกทำมาได้ดีนะครับผมทำมาได้สวยเลยนะฮะ มีสติกเกอร์ตรงนี้ให้ด้วยนะครับผม NIPPON 5,200 นะครับ แล้วก็จะมีคู่มือให้ด้วยนะครับผม คู่มือ เป็นของยี่ห้อ NIPPON เลยนะฮะ เขาทำมาดีนะครับผม น่าใช้ทีเดียวนะ คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม คู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูที่ตัวเครื่องกันบ้างนะครับผม ตัวเครื่อง ถือว่าห่อมาดีมากเลยนะครับผม นอกจากจะใส่กล้องมาอย่างดีแล้วเนี่ยยังมีกันกระแทกให้อีกชั้นหนึ่งนะครับผม เนี่ย มีกันกระแทกให้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ตัวเครื่องโดยรวมถือว่าทำออกมาได้สวยมากเลยนะครับผม สีแดงสวยสดใสเลยนะฮะ เงาเลยนะครับผม เงาสะท้อนแสงเลยนะฮะ เนี่ย ตัวจับก็ถือว่าจับได้ถนัดมือนะครับผม จับได้ถนัดมือนะ คันเร่งก็ถือว่าถนัดมือดีนะครับผม อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับผม สวิตช์เปิดปิด ตัวนี้เป็นตัวดึงโช้คนะครับผม ตัวดึงโช้ค ตรงนี้เป็นชุดคลัตช์นะครับผม ตัวนี้เป็นชุดคลัตช์แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชุดประกอบบาร์นะครับผม สเตอร์ที่เขาให้มาเป็นสเตอร์แหวนนะครับ เป็นสเตอร์แหวนแล้วนะครับผม อันนี้ครับสเตอร์แหวนนะครับผม นี่ก็ให้มาเป็นสเตอร์แหวนเลยนะครับผม ดีเลยนะฮะ ใช้สเตอร์แหวนนี่ใช้ดีนะครับผม ช่องนี้เป็นช่องเติมน้ำมันเลี้ยงโซ่ ส่วนช่องด้านหลังตรงนี้เป็น ช่องเติม น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผม น้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นน้ำมันแก๊สโซฮอล์91ก็ได้ แก๊สโซฮอล์95ก็ได้นะครับผม แต่ว่าต้องผสมน้ำมัน 2T ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเรามาถอดฝาครอบเพื่อจะ ดูข้างในกันนะครับผม หลังจากเราเปิดฝาครอบมานะครับผม เราก็จะเจอกรองอากาศ กรองอากาศก็จะเป็นกรองอากาศรุ่น 5,000 ทั่วไปที่หาซื้อได้ในแอป Shopee นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปลี่ยนอ่ะในแอป Shopee ก็มีขายนะฮะ กรองแบบนี้นะครับ คาบูที่ให้มา ก็ดูน่าใช้นะครับผม เป็นเหล็กด้วยนะ เป็นเหล็กด้วยนะครับผม น่าใช้เลยนะฮะ หัวเทียน นี่ครับผม มีหัวเทียนมาให้พร้อมเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ลองสตาร์ทดูก่อนนะครับผม ถ้าสตาร์ทติด เราก็มาประกอบบาร์กันนะครับผม ประกอบบาร์ประกอบโซ่กัน แต่ถ้าสตาร์ทไม่ติดก็ เตรียมตัวส่งคืนนะครับ เพราะว่าสินค้าจากแอป Shopee ทุกชิ้นฮะ สามารถส่งคืนได้หมดนะครับผม ถ้ามันมีปัญหาในการใช้งานเนี่ย เราไปส่งคืนได้เลยนะครับ ส่งคืนเพื่อจะเอาเงินคืนนะฮะ วิธีสตาร์ทนะครับผมให้เรา กดสวิตช์ขึ้นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ดึงโช้ค ให้มันค้างไว้แบบนี้นะครับ หลังจากที่มีเสียงพลืดขึ้นมาเหมือนว่าจะติดนะครับผมให้เราดันชก กลับนะครับ ก็ถือว่าสตาร์ทติดง่ายดีนะครับผมเดี๋ยวเรามาประกอบบาร์กระโซ่กันนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบบาร์กันนะครับผม การประกอบบาร์โซ่นะครับผมเราจะใส่ฝั่งนี้ก็ได้หรือจะใส่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมเราสามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม จากนั้นเราก็จะเอาโซ่มาใส่นะโซ่เวลามันแกะออกจากถุงมันจะพันกันยุ่งยิ่งหมดเลยนะครับผม ก็ง่ายๆนะให้เราจับส่วนที่มันเป็นหูกระต่ายนะครับผมจับส่วนที่มันเป็นหูกระต่ายแบบนี้นะ นี่ครับ แล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมานะครับผมเอาเส้นที่อยู่ข้างล่างขยับขึ้นมานะ นี่ครับแค่นี้เองนะ ตอนใส่โซ่นะครับผมเพื่อนๆต้องดูให้ดีนะฮะ ให้นออันนี้นะครับผม ไปทางหน้าเครื่องนะครับผม แบบนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆใส่สลับแบบนี้เวลาตัดไม้มันจะตัดไม่เข้านะครับผม ต้องให้นออยู่ข้างหน้าแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยนะฮะ สิ่งที่ต้องดูให้ดีนะครับผมสเตอร์ที่เขาให้มามันเป็นสเตอร์แหวนนะครับสเตอร์แหวนเราจะต้องให้ตีนโซ่เข้าไปอยู่ในร่องของสเตอร์นะครับผม ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหมนะฮะตรงนี้ครับข้างในเนี่ยตรงสเตอร์ข้างในตรงนี้นะครับผมเขาจะมีร่องอยู่นะให้ตีนโซ่ เข้าไปอยู่ในร่องของสเตอร์นะครับผม มันไม่เหมือนกับสเตอร์เฟืองนะสเตอร์เฟืองเนี่ยเราใส่แบบไหนก็ได้นะครับผม แต่พอเป็นสเตอร์แหวนเนี่ยมันต้องให้อยู่ใน ร่องของสเตอร์แหวนนะครับ จากนั้นเราก็ลองหมุนดูนะครับผม ลองหมุนดูว่าโซ่เนี่ยมันเข้าอยู่ในร่องสเตอร์ดีไหมนะครับผม แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนการประกอบฝาครอบบาร์นะครับผมให้รู2รูนี้นะครับผม เข้ามาใส่ในน็อต2ตัวนี้นะครับผมจากนั้นนะครับเราก็เอา น็อตที่อยู่ในถุงเครื่องมือนะครับผม เอ๊ะทำไมมีตัวเดียวนะฮะ อ๋อโอ้ มาอยู่นี่อีกตัวหนึ่งนะครับผมพี่โตก็แปลกใจว่าทำไมมีตัวเดียวคิดว่าเขาใส่มาให้ไม่ครบนะ โอ้ค้างอยู่ข้างในเนี่ยเดี๋ยวพี่โตไปหาวิธีเอาออกก่อนนะครับผมเข้าไปยังไงเนี่ยก็เอาออกได้แล้วนะครับผมแล้วก็เอาน็อตที่เขาแถมมานะ ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เรายังหมุนไม่ต้องตึงนะครับผมเพราะเราต้องตั้งโซ่ก่อนนะฮะ เราก็เอาปลายของบล็อกทอโทเทียนเนี่ยครับผม หมุนแบบตามเข็มนาฬิกานะครับผมจะสังเกตว่าโซ่เนี่ยมันจะตึงขึ้นนะฮะ ประมาณนี้ก่อนนะครับผมหลังจากตั้งโซ่ได้ที่แล้วนะครับผมเราก็หมุนล็อกได้เลยนะฮะ นี่นะครับผมเดี๋ยวเอาน้ำมันมา หยอดโซ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันเลี้ยงโซ่แล้วก็ลองไปตัดไม้กันดูนะครับ น้ำมันเลี้ยงโซ่ที่ใช้ก็จะเป็น น้ำมันหล่อลื่นอเนกประสงค์นะครับผม ก่อนที่เราจะไปตัดกันนะครับผมต้องใส่กล่องให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับผมตัดไม้กระถินออกมาเป็นชิ้น แบบชิ้นเป็นแว่นๆแบบนี้เลยนะตัดง่ายมากนะครับผมจะสังเกตว่าเมื่อกี้เนี่ยพี่โตตัดเนี่ยไม่ได้ใช้มือกดเลยนะฮะปล่อยให้เครื่องมันตัดเข้าไปเองนะครับผม ตัดง่ายมากเลยนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่โตลืมใส่ตัวปากฉลามนะครับผม ความจริงมันจะต้องใส่ตัวปากฉลามด้วยนะฮะ อันนี้ลืมใส่นะครับผม ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังก็ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ